ตัดสักวันหนึ่ง ว่าเสาได้กันบ่ดอก
บ่ได้ เราต้องวัดห้องตัวนั้นมันได้3 เมตรก่อน ค่อยวัดเหล็กทีหลัง ใส่เหล็ก
ครับสวัสดีเช้านี้ครับกับช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับ วันนี้เราพามาชม ซุ้มนั่งเล่นนะครับ ที่ตรงนี้เราก็จะทำเป็นซุ้มนั่งเล่นนะครับ เพื่อใช้สำหรับ เป็นที่พักผ่อน เราไปดูโครงสร้างกันเลยครับว่า ซุ้มนั่งเล่นของเรานี่เป็นลักษณะยังไง ไปเลยครับนี่ครับคือซุ้มนั่งเล่นนะครับ ซุ้มนั่งเล่นตรงนี้ เป็น ตาเหมือนนะครับเป็นผู้ทำนะครับ ลักษณะของโครงสร้างก็จะเป็นเสาปูน นี่ครับ นี่ครับเรามาดูภาพมุมกว้างกันก่อนนะครับ เข้าไปแล้วก็ มันไม่ชัดนะครับ ดูมุมกว้างจะอธิบายได้ง่ายนะครับ คือตรงนี้ นะครับ เสาเนี่ยครับ เสาทั้งสี่เสาเนี่ยก็ จะเป็นเสา หน้า4 นิ้วนะครับ4 คูณ 4นะครับ เป็นเสาปูนนะครับ แล้วคานนี่ก็ข้างบนจะเป็นเหล็กกาวไนนะครับ แล้วก็มี ไม้ไผ่นะครับทำ ลักษณะของ โครงสร้างนี้เราจะทำเพื่อให้เกิดความทนทานนะครับ แล้วเราก็ปลูกไม้เลื้อยนะครับ ไปดูโครงสร้างใกล้ๆนะครับ นี่ครับโครงสร้างใกล้ๆก็จะเป็นเสาปูนแล้วก็ เหล็กกัลวาไนซ์ข้างบนนะครับ เป็นคาน ก็จะทำง่ายๆนะครับ ก็มีทั่วไปนะครับ นี่ก็ทำเป็นซุ้มไว้สำหรับนั่งเล่น แล้วก็ ถ้า ไม้เลื้อยขึ้นไปเป็นร่มเงาก็อาจจะมี ปรับเปลี่ยนเป็นที่ จอดของรถนะครับ นี่ครับ รถที่เตรียมจอดนะครับ <laughs> นี่ครับ ลักษณะโครงสร้างข้างบนเป็นไม้ไผ่นะครับ นี่ก็ทำคานขึ้น มาดู ไม้เลื้อยที่เราปลูกไว้ที่จะให้ขึ้นเป็นร่มเงานะครับ ในซุ้มนั่งเล่นนี้นะครับ นี่ครับ ไม้เลื้อย ก็จะเป็นไม้ป่านะครับ อันนี้คือ เครือของ ต้นหมากยางนะครับ ก็จะเป็นไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับ มีลูกเป็นสีเหลืองๆนะเป็นผลไม้ทางอีสานเขาเรียกไม้ยางนะครับ หมากย่างปลานะครับ ทางภาคกลางเขาไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ทางอีสานเขาเรียกหมากย่างปลานะครับ ลูกสามารถกินได้นะครับ ก็กำลังเลื้อยขึ้นอยู่ครับเนี่ยครับ กำลังเลื้อยขึ้นอยู่ คือ ทางสวนเราตั้งใจที่จะทำให้มันเลื้อยขึ้นปกคลุมเป็น ร่มเงานะครับนี่ครับ เพื่อเป็นที่พักผ่อนที่นั่งเล่นนะครับ โครงสร้างก็ง่ายๆครับ ไม่ยาก นี่ครับ โครงสร้าง มีอยู่3อย่างครับ ปูน เหล็กกัลวาไนซ์ แล้วก็ไม้ไผ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตาเหมือนกับตาเอียดนะครับช่วยกันทำ2คนนะครับ ก็เป็นการเชื่อม เหล็กแล้วก็ตั้งเสา อันนี้ก็มี ต้นที่ปลูกที่จะทำให้เป็น เครือขึ้นนะครับ อันนี้เป็น สมุนไพรนะครับ ชื่อว่าเพชรสังฆาตนะครับสรรพคุณก็คือเป็นยา บรรเทาอาการริดสีดวงทวารนะครับตัวนี้ ใครที่ ไปกินก็คือลักษณะมันจะขมหน่อยก็กินควบคู่ไปกับ มะขามหวานนะครับก็จะกินง่ายขึ้นก็ช่วยรักษาริดสีดวงทวารได้เป็นอย่างดีเลยครับ นี่ครับมาดูอีกมุมหนึ่งของซุ้มนั่งเล่นนะครับ โครงสร้างไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากอะไรนะครับเป็นโครงสร้างง่ายๆใครที่จะนำไปปรับใช้ก็ สามารถไปทำได้เลยนะครับไม่ยาก ง่ายๆ ก็ตั้งเสาเชื่อมเหล็ก เชื่อมก็เชื่อมแบบ ง่ายๆไม่ซับซ้อนอะไรนะครับจะ ไม่ทำให้ยุ่งยากนะครับ เชื่อมแค่ให้ติดเฉยๆ พอไม่หล่นทับหัวแค่นั้นนะครับ ก็เป็นตาเอียดเป็นคนเชื่อมนะครับ แกก็จะเป็นช่างเชื่อม เชื่อมสวยงามดีนะครับถ้าผมเชื่อมก็เชื่อมไม่ติดหรอกครับ <laughs> อันนี้ก็ เป็นต้นทุเรียนนะครับปลูกไว้2ต้นนะครับอยู่ฝั่งโน้นอีกต้นหนึ่งนะครับ รอบที่แล้วก็ปลูกไว้ครั้งหนึ่งแล้วครับต้นทุเรียนแต่ตายนะครับปลูกไว้2ต้นข้าง ขอบสระในสวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับ คือปลูกตอนที่ขุด ดินสระขึ้นมาใหม่ๆสภาพดินอาจจะไม่ดีนะครับ ปลูกได้ประมาณ2เดือนก็ รากเน่าตายนะครับ สภาพดินแถวนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับก็จะเป็นดินลูกรังปนเหนียวนะครับ ก็ลองปลูกดูอีกสักครั้งนะครับ ครับนี่คือภาพโดยรวมของซุ้มก็จะประมาณนี้นะครับ ใครจะนำไปปรับใช้ก็นำไปปรับใช้ได้นะครับไม่ยุ่งยากอะไร ก็งบประมาณก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับ ค่าเสาค่าเหล็ก ส่วนไม้ไผ่ก็เป็นไม้ไผ่ของตนเองนะครับ ก็ฝากติดตาม ช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนด้วยนะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับ คุณภาพของการ ถ่ายทำก็อาจจะสู้ช่องใหญ่ๆไม่ได้นะครับ ส่วนเนื้อหาการนำเสนอเราก็จะนำเสนอใน ส่วนของพื้นที่ของเราเองนะครับ ไม่ได้ออกไปที่ไหนนะครับ ยังไงก็ช่วย กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถึงแม้เนื้อหาที่นำเสนอจะไม่สู้ กับช่องใหญ่ๆที่ ท่านเคยติดตามท่านเคยดูก็ ฝากช่วยเหลือด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe เพิ่มยอดซับให้กับทางสวนหลานองศาด้วยนะครับ ก็จะได้มี ผลงานนำเสนอต่อไปก็ จะพัฒนาและก็ทำให้ดียิ่งขึ้นนำเสนอรายละเอียดผลงาน ที่มีคุณภาพนะครับ ก็จะปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากผู้ที่แวะเข้ามาชมหรือ ผ่านเห็นก็อย่าเพิ่ง กดหนีนะครับ ก็กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องหลานองศากะตาเหมือนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ